หลอนไดอารี่ สมชาย ไรเดอร์หน้าใหม่วัย30ด้วยความที่เพิ่งทำงานนี้ได้ไม่นาน และอยากได้ค่ารอบเยอะๆเขาจึงรับทุกงาน ไม่เกี่ยงว่าจะอยู่โซนไหนหรือไกลเพียงใด ซึ่งวันนี้ สมชายก็วิ่งส่งอาหารมาตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา ฝนดันตกหนักจนรับงานไม่ได้ กว่าจะหยุดเวลาก็ล่วงเลยมาจนถึง5 ทุ่มกว่าแล้ว ในขณะที่กำลังคิดว่าจะกลับบ้าน โทรศัพท์มือถือก็สั่นแจ้งเตือน ว่ามีออเดอร์ใหม่เข้ามา พอกดดู ก็เห็นรายการว่าเป็นข้าวผัด2 กล่อง ซึ่งจุดหมายปลายทางนั้นอยู่ไกลพอสมควร สมชายคิดคำนวณระยะทางกับจำนวนเงินค่าส่งที่ได้ ก่อนจะกดรับเพราะเห็นว่าคุ้มดี อีกอย่าง เวลานี้ก็คงรอไม่นานด้วย เขากล่าวว่าจะส่งเป็นออเดอร์สุดท้าย แล้วค่อยกลับบ้าน หลังจากรอรับออเดอร์ที่ร้าน สมชายก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ มุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางตามหมุดในแผนที่ เขาลัดเลาะไปตามซอกซอย ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าแถวนี้มีทางลัด จึงลองเลี้ยวมาเป็นครั้งแรก ซึ่งต้องข้ามทางรถไฟ และต้องขี่ลงสะพานเพื่อข้ามคลองไปยังอีกฝั่ง ซึ่งเป็นถนนเลนเดียวติดริมคลอง ส่วนทางขวามือนั้นเป็นชุมชนแออัด พอมีบ้านคนอยู่บ้างปลาย เสียงฟ้าร้องที่ดังมาเป็นระยะ ทำท่าเหมือนฝนจะตกลงมาอีกครั้ง สมชายขี่ไปบนถนนที่เปียกแฉะ ผ่านเสาไฟข้างทางที่ส่องสว่าง และเริ่มห่างกันขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่สายตาของเขา จะสังเกตเห็นลุงคนหนึ่ง ไม่ใส่รองเท้า ใส่กางเกงขายาวกับเสื้อยืดขาดขาดเดินสวนมา ซึ่งสมชายก็ไม่ได้สนใจอะไร จนเมื่อมาถึงกลางซอย จากบ้านเรือนที่พอมีให้เห็น ตอนนี้ กลับกลายเป็นทุ่งนากว้าง ที่มีแต่หญ้าขึ้นรกเต็มไปหมด ไฟข้างทางก็ไม่มีแล้ว มีเพียงแสงจากหน้ารถที่ส่องสว่างท่ามกลางความมืด สมชายเริ่มชะลอรถ เมื่อผ่านทางแยกที่มีไฟสีส้มส่องสว่างเพียงดวงเดียว ก่อนเขาจะจอดที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดหมายในแผนที่ สวัสดีครับลูกค้าอาหารมาถึงแล้วครับ สมชายพูดย้ำอยู่ 2-3 รอบเพราะเหมือนจะไม่ได้ยิน ก่อนปลายสายจะกดวาง ในขณะที่เขากำลังเปิดกระเป๋า เพื่อจะเอาอาหารให้ลูกค้า ห่างตาทางด้านขวา ก็เหลือบไปเห็นเงาจากที่ไกลๆเขาจึงหันไปมอง ด้วยความมืด ทำให้สมชายต้องเพ่งสายตา ก็เห็นว่าเป็นเงาคล้ายคน กำลังเดินใกล้เข้ามา แสงไฟที่ค่อยๆส่องไล่ขึ้นไป ทำให้เห็นว่าเป็นคนไม่ใส่รองเท้า ใส่กางเกงขายาว กำลังเดินเข้ามา สมชายที่ยืนมองอยู่ถึงกับขนลุกสู้ เมื่อเห็นว่าคนที่กำลังเดินเข้ามานั้น ไม่มีหัว และหยุดยืนอยู่ตรงกลางทางสามแยก พี่ ครับ เสียงเรียกทำให้สมชายได้สติ พอหันกลับไปมองก็ไม่เห็นอะไรแล้ว ผมยืนเรียกตั้งนาน โทษทีน้อง นี่ครับนี่ครับ ผมให้ทิปพี่นะนึกว่าจะไม่มีคนรับแล้ว ขอบคุณมากครับน้อง สมชายรับเงินมาใส่กระเป๋า พลางเหลือบมองไปตรงสามแยกเป็นระยะด้วยความกลัว เป็นอะไรพี่ดูโลกๆหรือว่าพี่เจอ จะเจออะไรล่ะน้อง เอา ก็แถวนี้ผีดุจะตาย อาทิตย์ก่อนก็มีคนถูกรถไฟชนคอขาดเลยนะพี่ ผมถึงให้ทิปพี่ไงเพราะไม่มีใครเข้ามากัน สมชายได้ยินอย่างนั้นก็รีบขอตัวกลับ เขาสตาร์ทรถแล้วขี่ออกไปให้เร็วที่สุด สมชายตัดสินใจหันกลับไปมอง ก็เห็นร่างคนไร้หัว กำลังวิ่งไล่ตามมา ทำเอาสมชายถึงกับร้องเสียงหลง รีบบิดมอเตอร์ไซค์หนีอย่างไม่คิดชีวิต เช้าวันต่อมา สมชายก็เอาเรื่องที่ตนเจอผีหัวขาดเมื่อคืน มาเล่าให้รุ่นพี่ไรเดอร์ฟัง ซึ่งทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าแถวนั้นผีดุ คนที่รู้ก็ไม่ค่อยกล้ารับงานแถวนั้นตอนกลางคืนกัน แล้วลุงเขาเป็นใครหรอพี่ สมชายถามอย่างอยากรู้อยากเห็น ก่อนหนึ่งในนั้นจะเล่าว่า ลุงที่ตายแกชื่อตาแอด แกชอบกินเหล้าขาว เมานอนอยู่ตรงแถวสะพานข้ามคลอง แต่ไม่รู้อีท่าไหน แกถึงเดินขึ้นไปนอนขวางทางรถไฟ จนถูกรถไฟทับจนคอขาด วันดีคืนดี ก็จะมีคนเห็นแกมาเดินเตร็ดเตร่อยู่ข้างทาง บางก็วิ่งไล่ตามรถเหมือนอย่างที่สมชายเจอมา น่ากลัวว่ะพี่ทำไมไม่มีใครบอกผมเลย เอา ของแบบนี้ก็ต้องเจอกับตัวเองก่อนสิวะถึงจะรู้ โคตรน่ากลัวเลยพี่ ดีนะเมื่อคืนผมได้ทิปมาด้วย เมื่อคืนมึงไปส่งบ้านไหนมาวะ ก็แถวนั้นแหละพี่ บ้านสองชั้นเลยสามแยกไปหน่อยนึง มึงเจอแจ็คพอตแล้วแหละไอ้น้อง บ้านนั้นมีคนที่ไหนมันเป็นบ้านร้าง เฮ้ยพี่อย่ามาอำนะ สมชายเถียงคอเป็นเอ็น ก่อนเขาจะนึกขึ้นได้ว่าเก็บเงินค่าข้าวเมื่อคืนไว้ในกระเป๋าเสื้อ จึงล้วงหยิบออกมาดู ซึ่งมันก็เป็นเงินจริงๆแต่เป็นแบงก์เก่าๆแทบจะขาดออกจากกัน เขานึกย้อนกลับไปถึงตอนที่รับมา เขาจำได้ว่ามันเป็นแบงค์ใหม่ปกติไม่ได้เก่าขนาดนี้ เขาเข้าเช็คดูในโทรศัพท์ ก็เห็นว่ารายการเมื่อคืนยังอยู่ นั่นหมายถึงว่าสมชายได้ส่งออเดอร์นี้จริงเมื่อคืน เขาทำหน้าไม่อยากจะเชื่อนัก และคิดว่าพวกพี่ๆอาจจะแกล้งอำถ้าไม่เชื่อมึงขับย้อนกลับไปดูก็ได้นะเว้ย สมชายเก็บความสงสัยไว้ในใจ ซึ่งวันนี้ เขามีออเดอร์ต้องไปส่งแถวนั้นพอดี ชายหนุ่มลัดเลาะข้ามทางรถไฟ ผ่านเส้นทางเดิมที่มาเมื่อคืน ซึ่งบรรยากาศตอนกลางวัน ก็ไม่ได้น่ากลัวแต่อย่างใด เขาค่อยๆชะลอรถเมื่อมาถึงสามแยก ทันทีที่มาถึงหน้าบ้านหลังเมื่อคืน สมชายก็ต้องผงาขนลุกชันขึ้นมา เขามองเข้าไปในบ้านที่เก่าและทรุดโทรม แถมยังผุพัง มีหญ้ารกขึ้นเต็มไปหมด สมชายมองรั้วบ้านที่คล้องโซ่กุญแจล็อกแน่นหนาจนขึ้นสนิม ก่อนที่เขาจะสังเกตเห็นถุงใส่กล่องข้าวห้อยอยู่ พอชะโงกเข้าไปในรั้ว เขาก็เห็นว่ามีกล่องข้าวอยู่เต็มไปหมด พอได้เห็นกับตา สมชายก็รีบขึ้นรถออกไปทันที ซึ่งบ้านหลังนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเคยมีประวัติยังไงกันแน่ แต่ทุกวันนี้ ก็ยังมีเรื่องเล่าจากไรเดอร์กะดึกไปส่งข้าวกล่องให้บ้านหลังนั้น รวมถึงผีหัวขาดตาแอด ที่ยังวนเวียนไม่ไปไหน ส่วนสมชายเอง ตั้งแต่วันนี้ เขาก็ไม่กล้าวิ่งรับออเดอร์กะดึกอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง ไรเดอร์เจอผี สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ